โอ้ ไงงองครับ เล็กน้อยก็ยกล้อหน้าตัวใส่แต่หลังหลาย โอ้แต่งทางใหม่ไปเรื่อยครับ เอา บางคันไม่มีแอร์ก็ ลำบากหน่อยครับ นอกจากจะร้อนแล้วเนี่ยเปิดกระจกปุ๊บ ฝุ่นเยอะอีกต่างหากครับ ใครไม่มีแอร์ก็จะโอ้ ขับรถวันละ หลายชั่วโมงนะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับ เอามาดูว่าจะ เป็นยังไงนะครับแรงม้าน้อยกว่า เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับตัวนั้นเทอร์โบครับ ตัวนี้ธรรมดา อ่ะ ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ แต่ว่าแดด ยังออกอยู่นะครับ ห้าโมงแล้ว แดดยังจ้าอยู่เลยครับ ปกติหน้าหนาวมันต้อง มันต้องค่ำไวนะปกติ โอ้ <laughs> เกือบไปแล้ว สะดุดหน่อยนึง โอ้คุณปู่ไม่กล้ามาเลยคุณปู่เข้า นู่นเลยครับ โอ้คุณปู่ก็ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม อ่ะ ก็จะมีสามรุ่นนะครับรุ่นนี้ มี มี เอ็ม หก ครับแล้วก็ ห้าสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าสองเจ็ด เอส นะครับเอามาดู เอ็ม หก ครับ หก ดี สิบหก เทอร์โบนะครับ โอ้คันนี้ขาแรงตัวนี้ ไม่ติดหรอกครับคันนี้เบิ้ลตัดสับกระโดด <laughs> ลิ้นพันกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาดูใหม่ๆครับ เพื่อที่จะให้ไม่พลาดนะครับ คลิปที่ ผมจะลง ไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับเสียดายช่องครับ <laughs> มันมีโฆษณาอยู่นะแต่ว่าก็อย่างว่าเลยเนาะคนดูน้อยครับ เหมือนกับยังไม่เจอสิ่งที่ใช่ประมาณนั้นครับ <laughs> ก็ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน มันสิดังกระดังนี่พี่น้องมันเป็นยังดิ เออย่างไปตำตัวซื่อๆกระดัง ช่องเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยแล้วครับ ดีกว่าไม่มีอะไรลง อ่ะ แชร์ให้พี่น้องลูกหลานได้ดูครับ อาจจะระบีทุกวันครับนี่โชเฟอร์คันนี้เนี่ย หลังเลิกงาน คันอื่นก็สิอาจอยู่หรอกที่ <laughs> ว่าน่ะขาแรง <laughs> โอ้ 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 เอาเช็คเที่ยวก่อนครับเนี่ย อันนี้เช็คขาไปนะครับ เลิกงานแล้วตอนนี้ คันสุดท้ายครับ เออ จวดจริงๆ เออ ว่านะ อยากพักผ่อนแล้วคนว่า ขับรถทั้งวันครับ พักผ่อนหน้าร้านค้าเลยครับเชิญเลยครับ <laughs> อ่ะ ชมต่อคลิปหน้าครับ